พาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศไปดูรายงานพิเศษกันบ้างนะคะอย่างที่เราพูดไปในช่วงต้นนะคะสำหรับกีฬาแปลกที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ไดไก๋หรือว่ากีฬาดันไม้หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อหลายคนไม่รู้จักแน่นอนนะคะเพราะว่ากีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาประจำชาติของประเทศเวียดนามเป็นกีฬาพื้นบ้านของประเทศเวียดนามนั่นเองแต่ว่าล่าสุดประเทศไทยเริ่มเล่นกันแล้วนะคะหลังจากที่นักกีฬาของวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือจังหวัดลำพูนนะคะได้มาหัดเล่นแล้วก็ชื่นชอบกีฬานี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะส่วนกีฬาดันไม้หรือว่าไดไก่จะมีกติกาการแข่งขันอย่างไรไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะที่เรียกว่า push rod หรือว่ากีฬาดันไม้ เป็นกีฬาพื้นบ้านประจำชาติของประเทศเวียดนาม มีชื่อเรียกตามภาษาท้องถิ่นว่าไดไก๋และนักกีฬาที่เล่นอยู่นี้ก็คือคนไทย เป็นนักกีฬาชักเขย่อและนักกีฬายกน้ำหนักของวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือจังหวัดลำพูน หลังจากที่อาจารย์ชัยเกียรติเลียวฮิรัน ผู้ฝึกสอนกีฬายกน้ำหนักและกีฬาชักเขย่อได้รับคำแนะนำมาจากเพื่อนชาวเวียดนามจึงได้นำมาลองสอนนักกีฬาของวิทยาลัย เนื่องจากใช้อุปกรณ์ง่ายๆ แค่ไม้หนึ่งท่อน และใช้รองเท้าชนิดเดียวกับนักกีฬาชักเขย่อที่มีกันอยู่แล้ว ซึ่งอาจารย์ชัยเกียรติบอกว่า ลำพูนเป็นชมรมแรกในเมืองไทยที่เล่นกีฬาชนิดนี้ ถือเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับนักกีฬาไปในตัวค่ะ
กีฬาชักเขย่อ ใช้รองเท้าชนิดเดียวกัน กับกีฬาดันไม้ นั่นจึงเป็นที่มาของการ ลองเริ่มเล่นและและลองหัดเล่นกีฬาดันไม้นะครับ ก็สอน เพื่อให้นักศึกษาและนักเรียนและเยาวชนทุกคนได้ต่อยอดกีฬาหลายๆชนิดเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเอง ผมได้รู้จักเพื่อนชาวเวียดนามใน Facebook นะครับหลายคนเขาก็ลองแนะนำให้ลองเลือกลองเล่นดูเพราะมันใช้อุปกรณ์เดียวกันนะครับอย่างที่กล่าวมาแล้ว ก็ สนุกสนานดีครับเด็กชอบนะครับ ก็หวังว่าจะ ต่อยอดกีฬาชนิดนี้ให้เป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยได้รู้จักกีฬาชนิดนี้ ด้วยครับ
สำหรับกีฬาดันไม้หรือไดไก่เป็นที่นิยมมากในเวียดนาม โดยจะเล่นกันทุกโอกาสทุกเทศกาล มีการแข่งขันทุกระดับตั้งแต่ประถมมัธยมและมหาวิทยาลัย ซึ่งคนเวียดนามภูมิใจมากกับกีฬาชนิดนี้ วิธีการเล่นจะแบ่งออกเป็นฝ่ายละหนึ่งคนกับไม้หนึ่งท่อน มีการห่อหุ้มที่ปลายไม้ด้วยผ้าหรือฟองน้ำให้หนา เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ โดยไม้ที่ใช้แข่งขันมีความยาวประมาณ สอง เมตร ผู้เล่นทั้งสองคนจะอยู่ในวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้า เมตร แล้วออกแรงที่ต้นขา ผลักดันกันไปมาข้างหน้า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียการทรงตัวล้มลง หรือถูกผลักออกจากวงกลม ถือว่าผู้นั้นเป็นฝ่ายแพ้ ในหนึ่งยกจะจับเวลาการเล่น สาม นาที เมื่อถึง สาม นาทีแล้ว ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะให้ถือว่าเสมอกัน แล้วเล่นกันต่อในยกที่สอง แต่เมื่อผ่านไปสองยกแล้วยังไม่มีผู้ชนะ ให้ตัดสินผู้ที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่าเป็นผู้ชนะ โดยหลังจากที่ได้ลองเล่น น้องๆนักกีฬาของวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือจังหวัดลำพูนบอกว่า ชื่นชอบกีฬาชนิดนี้ไม่น้อย เพราะแปลกใหม่และสนุก อีกทั้งยังมีความหวังว่าจะได้ลงแข่งขันในระดับนานาชาติหากมีโอกาส
ชอบค่ะ เพราะว่าดูจากที่กันที่เพื่อนๆได้เล่นแล้วนะคะ เป็นกีฬาที่น่าสนุกสนานและตื่นเต้นค่ะ จากที่ตัวหนูเองได้ไปลองเล่นก็รู้สึกชอบมากเลยค่ะ
ต่างจากชักเขย่อยังไงบ้าง
ไม่ค่อยแตกต่างกันค่ะ เพียงแต่ว่ากีฬาชักเขย่อเราใช้การเดินถอยหลังเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ แต่กีฬาดันไม้เราใช้การเดินไปข้างหน้าเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ และกีฬาชักเขย่อและกีฬาดันไม้ ใช้ต้นขากล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกเหมือนกันค่ะ
ผมคาดหวังว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้น จะมอบโอกาสให้กับนักกีฬาของจังหวัดลำพูนได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันในระดับชาติ และถ้าหากกีฬาดันไม้ได้บรรจุเป็นกีฬาซีเกมส์ในเวียดนามปลายปีนี้ ทางพวกผมขอโอกาสสักครั้งที่ได้รับใช้ชาติครับ
ผมได้ทดลองเล่นแล้วครับ สุดยอดมาก
ทั้งนี้นักกีฬาของวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือจังหวัดลำพูน มีทั้งนักกีฬายกน้ำหนัก และนักกีฬาชักเขย่อซึ่งที่ผ่านมานักกีฬายกน้ำหนักคว้าเหรียญรางวัลมาแล้ว ทั้งในระดับกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ชิงแชมป์ประเทศไทย รวมถึงเยาวชนเอเชีย กีฬามหาวิทยาลัยโลก และเคยเข้าร่วมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิลมาแล้ว ขณะที่นักกีฬาชักเขย่อก็คว้ารางวัลทั้งกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ชิงแชมป์ประเทศไทย และชิงแชมป์อาเซียน ซึ่งแต่ละคนถือว่าดีกรีไม่ธรรมดา โดยการได้ลองมาเล่นกีฬาชนิดใหม่อย่างไดไก่ในครั้งนี้ แม้จะเพิ่งได้ลองและไม่เคยได้ไปแข่งขันรายการไหนมาก่อน แต่เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดก็จะช่วยเพิ่มพูนพละกำลัง เพิ่มทักษะ และอาจจะได้มีโอกาสไปแข่งขันที่ประเทศเวียดนามได้เช่นกัน พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน